สวัสดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เอ้ย คลิปนี้เราก็มาเบิ่งอาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผม โอ้ อาจารย์ใบออกงานแต่เช้าเลยเว้ยมื้อนี้เว้ยเฮ้ย มื้อนี้อาจารย์ใบมาไถไฮ่ครับผม ไถไฮ่เด้อมื้อนี้ ไถไฮ่เช่าครับผม ไฮ่แปลงนี่ อันพ่อใหญ่นายเพิ่นเช่าไว้ โอ้ เป็นหยังนี่ เป็นหยังนี่ คาขี้ตมแม่นบ่นี่ โอ้ย อาจารย์ใบเอ้ย ไฮ่นี่เป็นไฮ่เช่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ไฮ่เช่า ว่าสิมาปลูกบักแตงโมว่าซั่นพ่อใหญ่นายแล้วว่า โอ้ย เอ้า ฮากก็ยังบ่ทันออกตัวนี้เพิ่นผู้ใบนี่ เอา โอ้ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้การแฮงว่ะ โอ้ ดินล้วนบ่ครับนี่ ดินล้วน บ่แม่นขี้ดินทรายเด้อครับนี่ ดินล้วนครับ แต่ว่าหญ้าก็บ่ปานใดครับผม เดี๋ยวไถไว้ตากแดดจัก 4-5 มื้อพอดี โอ้ <coughs> อยู่นี่พื้นที่ 5 ไร่ครึ่งว่าซั่นครับผมนี่ พื้นที่ 5 ไร่ครึ่ง เดี๋ยวสิไถไว้แล้วก็เตรียมดินไว้ปลูกบักแตงโมครับผมนี่ สิปลูกเลยเด้อครับนี่ สิลงมือเลย สิลงมือปลูกเลย โอ้ เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์เว้ย พี่น้องว่าแพงบ่ เช่าไร่ละ 1,000 ครับผมนี่ ไร่ละ 1,000 บาทครับผมนี่ เบิดนี่ 5 ไร่กว่า 5 ไร่ครึ่งครับผม 5 ไร่ครึ่งกะ 5,000 กว่าเนาะ แต่เฉพาะค่าเช่า โอ้ เดี๋ยวให้อาจารย์ใบเพิ่นใส่เต็มเหนียวเลยมื้อนี้ เต็มที่เลยครับผม โอ้ย ทีนี้กำลังไถม่วนครับตัวนี้ เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย เออ เรามาติดตามเบิ่งชมกันไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ อุ้ย พอดีเลยส่ำนี่ ทีนี้กำลังไถงามครับผมส่ำนี่ ว้าย มีแต่หัวมันตัวนี้ แสดงว่าก่อนหน้านี้เพิ่นปลูกมันตัวนี้ ระวังเด้อ ระวังเด้อ ตอดูใหญ่เด้อ จานเด้อ โอ้ ไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ระวังเด้อ แต่ว่าบ่น่าสิมีตอดอกผมว่า เพราะว่าย่างเบิ่งเบิดแล้วครับผม ในบริเวณนี้บ่มีตอ ไปเลย ยาวไป อู้ ไถไว้จักสองรอบครับผมนี่ ปลูกบักแตงโมนี่ โอ้ย งามปานหยังครับ <coughs> นี่ ฝั่งอยู่หัวมุมนี่ก็สิเป็น น่าสิห้วยข่าบ่เพิ่นฮ้องนี่ เพิ่นฮ้องห้วยข่าครับผมนี่ เพิ่นฮ้องห้วยข่าครับผมนี่ ระวังเด้อ โอ้ ขี้ดินงามครับผม ไฮ่ลาวก็เสมอต้นเสมอปลายครับผม บ่คือไฮ่หว่างหั้นอยู่หั้นเด้ มันอันนี้โพด มันต่ำสูงโพด แต่ว่าไฮ่นี่บ่มีครับผม เสมอต้นเสมอปลายเลย โอ้ย หัวเป็นตาหน่ายเว้ย โอ้ โอ้ย เป็นไงครับพี่น้อง เป็นไง โอ้ย ลองมึงที่ละครับ โอ้ย ไปเลย ออกจากตอนหั่นล่ะ โอ้ย บ่มีลมครับผม บ่ต้องย้านครับมื้อนี้ แล่นยาวเลย แล่นยาวเลย สุดแปลงเลยเฮา สุดแปลงเลย ไปเลย โอ้ แล่นนำบ่ทันพุ้นละครับพี่น้องเอ้ย อาจารย์ใบเฮาเฮ็ดคักแฮงมื้อนี้ เพิ่นห้าว เพิ่นห้าว เพิ่นบ่ได้ออกงานหลายมื้อ เพิ่นห้าว ห้าวปานผู้บ่าวส่ำน้อยเนาะ พุ้น โอ้ สาม สอง หนึ่ง จวดเลย ไปลิบเลยครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวฝากบอกถึงเอฟซีทุกคนเลยนะครับเด้อนี่ ถ้าผู้ใดมีรถ หรือว่ามีรถเป็นของเจ้าของสิหาเช่าเลยครับผมนี่ หาเช่าปลูกบักแตงโม ปลูกข้าวโพด ปลูกมันขายเลยครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็เชื่อได้เลยว่ารถก็น่าสิเบิดงานเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้หว่านเป็นที่เรียบร้อยไปละ เบิดแล้วครับผม บาดนี้ก็มีแต่สิหาเช่าที่ที่ครับ หม่องใดเพิ่นว่างเพิ่นหยังก็สิเช่าไปเรื่อยๆครับผม เช่าไปเรื่อยๆ เช่าที่เช่าหยังเพิ่นปลูกนั่นปลูกนี่ก็ว่าไปทีละครับผม นี่เราของเจ้าของเนาะ มันบ่ได้ยากนะครับ โอ้ ไปเลย โอ้ ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ ไป อย่าเอาไป ระวังไม้ ระวังไม้ โอ้ ไม้หลายเท่านี้วะ แตกสวดๆเลยครับ โอ้ย ได้การครับพี่น้องเอ้ย นี่ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งคือพ่อใหญ่นาย เช่าที่ ผมว่าได้ทุนคืนแท้แน่นอน 100% ครับผม ถ้าผู้ใดรถมีงวดมีหยังสิลองเฮ็ดเบิ่งโลดครับผมนี่ แต่เฉพาะไฮ่นี่ก็กำลังสิเริ่มเช่าเด้อครับนี่ แต่ว่าท่งนาที่หว่านข้าวไว้แล้วก็เช่าไว้อยู่สามท่งครับผม สามท่งเด้ อันนี้คือแต่เฉพาะไฮ่เด้อครับนี่ แต่เฉพาะไฮ่นี่ก็กำลังเริ่มครับผมนี่ แต่ว่ามีไฮ่อีกอยู่เขตเมืองก็มีครับผม แต่ว่าบ่ทันได้ไปลงมืออยู่ เพราะว่าน้ำมันอยากขังแน่อยู่หั่นครับผม ก็เลยรอจังหวะอยู่ ว่าสิได้จังหวะบ่ โอ้ โอ้ โอ้ย ห่าวขนาดวะ จะแล่นร้อยเด้อบัดนี้นี่ คือไถไวคักเลย โอ้โห ไถเลย จ้า พี่น้องเอ้ย ไประบบผานขี้บอกขี้เมาจังซี่ครับ โอ้ ตั้งเฮ็ดเองหมดเลยครับพี่น้อง แน่นอนแฮง โอ้ย ป่าหญ้าป่ายุงนี่บ่ได้เหลือครับผม ล้มลาดพาดเลย ก้อนขี้ไถนี่โมบตูบพูบเลยครับผม ลองเบิ่งสิล่ะ เจอกับอาจารย์ได้เฮาเนาะ เอ้ย นี่อย่างป่าหญ้าคอมมิวนิสต์หลายๆ นี่บ่มีเหลือครับพี่น้อง หงายท้องปะงางเลย ถ้าเจอแดดอีกสัก 2-3 มื้อนี่บ่เรียบร้อย บ่มีเหลือครับผม โอ้ย พุ้น ลองเบิ่งติล่ะ โอ้ย ฝากถึง FC เด้อครับเด้อ ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผม ต้องการรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมครับผม อู่อาจารย์สุรชาติครับผม หรือว่าคุณพ่อผู้ใหญ่ครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อหรือว่าอาจสิไปเบิ่งไปหากันก็ได้ครับผม บ่ถืกใจบ่มักบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับผม เอ้ย ลองเบิ่งเถอะแหละ เออ แน่นอนของเขาอีหลีว่ะครับพี่น้องเอ้ย ปวด โอ้ย หม่องนี้อยากไหม้หลายแหน่จักหน่อยครับผมนี่ โอ้ย แน่นอนแฮงว่ะ งามแฮง งามแฮง ขี้ดินก็กำลังพอดีซ้ำนี่ ปาด พี่น้องเอ้ย จานใหม่ครับ เร็วแฮงมื้อนี้ เร็วแฮง พุ้นน่ะ อุ้ย เบิดไฮ่บ่มีตอไม้เลยครับ มีอยู่แค่นี้ แจ๋วเลย อิหยังเนาะ ต้นอิหยังเนาะ ต้นสะแบงบ่ มาเลย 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 พอดีแล้ว พอดีแล้ว บ่ต้องปรับมันหนึ่งดอก โอ้ย บ่มีไงครับผม เอ้ย ยาวเลย ยาวเลย บ่มีอะไรครับ ฟังเสียงเอาครับพี่น้อง ระบบเสียงท่อครับ เอ้ย เอ้ย อู้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้การอีหลีว่ะ รถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ ระบบการไถผานหกเฮามื้อนี้ เอ้ย ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ